สาม เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนหน้าที่ผมจะหันมาเข้าใกล้พุทธศาสนา ในช่วงประมาณสักสิบปีมาเนี้ย ผมยังมีปัญหาสงสัยในหลายๆเรื่องว่าทำไมคนนั้นคิดอย่างนั้น คนนี้คิดอย่างนี้ พอเริ่มมาศึกษาอภิธรรม ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับจิต เจตสิก และรูป ก็เห็นว่าสาเหตุมันเป็นเช่นไร แล้วก็นำมาเทียบเคียงกัน ขณะนี้มีความเข้าใจจะเรียกว่าถ่องแท้ก็คงไม่กล้าพูด แต่อยากจะเรียนว่าเข้าใจมากกว่าอดีตมากมายทีเดียว เพราะว่าในหลายๆเรื่องเราก็เห็นว่ามันเป็นข่าวเท็จ เป็นเป็นข้อมูลหลอกลวง คนนี้เป็นคนไม่ดี แต่ทำไมผู้คนมันจะไปชื่นชมไอ้คนนั้นคนนี้ เหมือนอย่างหลายๆท่านที่ท่านก็คงมีประสบการณ์มาแล้ว นั่นก็คือเหตุผลจากกระบวนการนำเจตสิกมาผสมกับจิต จิตมีหน้าที่รับอารมณ์ เจตสิกมีหน้าที่ปรุงแต่งอารมณ์ การปรุงแต่งเนี้ยเปรียบเคียงเหมือนกับว่าเราปรุงอาหาร หลายคน คนทุกคนมีรสนิยมการรับประทานอาหารรสชาติต่างๆไม่เหมือนกัน พวกฝรั่งเขาไม่คุ้นเคยกับการกินพริกที่มันเผ็ดๆ เขาก็ไม่ เพราะว่าอาหารเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะจืดหรือออกมาทางเค็มนิดหน่อย ถ้าปรุงเขาก็ใช้เฉพาะแต่เกลือกับพริกไทย บางครั้งก็ใส่ตบาสโกซอสลงไปบ้าง คนไทยไม่ใช่ คนไทยล่อทั้งน้ำปลาพริก ทั้งพริกป่น ทั้งน้ำตาล ทั้งน้ำส้ม บางทีก็ใส่ถั่วบดลงไปอีกต่างหาก แล้วก็แถมด้วยซีอิ๊ว การปรุงอาหารของคนไทยเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก โต๊ะอาหารตามร้านอาหารต่างๆ ท่านก็คงคุ้นตา มีเครื่องปรุงใส่เป็นพวงเลย อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีสี่ชนิด แล้วหลายหลายคนสั่งอาหารมาแล้ว ไม่ทันชิม ปรุงทันทีด้วยความเคยมือ ซึ่งจะไปทำพิธีการลักษณะอย่างนี้ในต่างชาติเนี่ย บางครั้ง พ่อครัวแม่ครัวเขาออกมาต่อว่าเลยนะ ว่าเฮ้ย อยู่เอาอาหารไปเนี่ยยังไม่ชิมเลยเหรอ แล้วปรุงใหญ่เลย คล้ายๆกับว่า ไปดูถูกเขาว่าเขาปรุงไม่อร่อย ก็ต้อง ใส่กันใหญ่ แต่จริงเขาไม่รู้ นิสัยคนไทยมันเป็นอย่างนั้น จะว่าอร่อยอร่อยไม่รู้ละครับ ใส่ไว้ก่อนเนอะ ตักนู่นตักนี่ บางทีก็ตักน้ำตาลกันเป็นช้อนๆ ความแตกต่างอย่างนี้ก็คือรสนิยมในการปรุง ซึ่งไม่เหมือนกัน มาอยู่ที่ความคุ้นชิน ทางพระเราเรียกว่าอนุสัย สะสมมาเป็นเวลานาน มันก็มาถึงเรื่องกับจิตและเจตสิก บางคนเกิดเหตุการณ์เดียวกัน ไม่โกรธเคืองอะไรเลย เช่นว่า ถูกขับรถปาดหน้า อ่ะ ก็ค่อยๆชะลอไปให้เขาไปก่อน แล้วก็จบไป แต่หลายคนปาดหน้าไม่ได้ มันต้องแก้มือ ต้องปาด ชดเชย ถ้ามันยังแข็งขืนแข่งกับเราต้องยิงมันให้ตาย ท่านก็คงเห็นข่าวอย่างนี้เป็นประจำ ทำไมคนไม่เหมือนกันล่ะ นั่นแหละครับ คือการปรุงแต่งอารมณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนที่มีจิตใจเป็นกุศล เขาก็จะมีจิตเจตสิกฝ่ายดีเข้าไปปรุงแต่ง คนที่มีจิตใจเป็นอกุศลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็จะความชั่วเข้าไปปรุงแต่ง แล้วถ้าหากสิ่งใดที่ขัดกับความคิดของเขาสิ่งที่เขาเคยเชื่อ เขาจะไม่รับรู้ ดังนั้นถึงแม้จะเห็นความจริงอยู่ทนโทษ ก็ไม่รับรู้ ถึงแม้จะฟังความจริงเต็มสองหู ก็ไม่รับรู้ ท่านลองดูกรณีศึกษาง่ายๆ เราคุยกันเรื่องอนุกรมชุดรัสเซียรุกรานยูเครน เมื่อวานนี้ก็เป็นตอนที่ สี่สิบสอง แล้ว ถ้าหากท่านติดตามมาครบถ้วน หรือว่าดูข่าวจากสำนักข่าวต่างๆเนี่ย ท่านจะเห็น ความโกหกมดเท็จ ของสื่อไทยจำนวนมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อที่มันอยู่ตรงข้ามกับฝ่ายเสื้อแดง ไอ้นี่โกหกมาก เอาใจ ชื่นชม เยินยอสรรเสริญปูตินจนผิดมนุษย์มนา ทั้งนั้นที่ความจริงเนี่ย ทุกคนทราบใช่ไหมครับว่ามันไปลุกรานบ้านเมืองคนอื่นเขา มันเข้าไปเข่นฆ่าผู้คนพลเมืองในประเทศเพื่อนบ้าน แม้ปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังหน้าด้าน ยึดพื้นที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของมัน ผู้คนที่มันฆ่าก็คือทหารฝ่ายที่เขารักชาติที่มาต่อต้านมันกับประชาชนพลเมืองชาวยูเครน ซึ่งเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาไม่มีความผิดอะไร มันก็ฆ่าฟันเขา นี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศเนี่ย พิจารณาชัดเจนว่าไอ้ปูตินน่ะมันเป็นอาชญากรต่อมนุษยชาติ ไอ้สื่อไทยก็ยังมาโกหกต่อเฮ้ย ชิวๆเฮ้ยเศษกระดาษไม่กลัวหรอก กลัวครับทำไมจะไม่กลัวตอแหลไปอย่างนั้นแหละครับแต่ทำไม ผู้คนมันก็เห็นความจริงอย่างเนี้ยทำไมบางคนเนี่ยหลงเชื่อคำโกหก เช่นว่าในภาพนี้ก็คือบอกว่ารัสเซียรบกับนาโต้บ้างรัสเซียรบกับอเมริกาบ้าง แค่ยูเครนมันจะเคี้ยวเขาไม่ลงจะไปล่อกับนาโต้มันจะไหวแล้วครับมันไม่เหลืออยู่แล้ว เหตุผลก็ชัดมันฟาดเข้ามา สิบสามเดือนแล้วมันยังกินอะไรเขาไม่ได้เลยและยังถูกดันถอยออกมาอีก แล้วก็มีการเตรียมการสะสมกำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงต่อไป ในช่วงเวลาถัดไปนี้ซึ่งผมก็จะวิเคราะห์ให้ฟังต่อไปในระดับยุทธการและยุทธวิธีวันนี้ไม่มีเจตนานั้นแต่ว่าต้องการที่จะชี้เห็นว่าแม้เห็นคำโกหกมดเท็จอยู่ทนโทษ ก็ยังปิดหูปิดตาไม่ยอมรับรู้กรณีที่ใกล้ตัวกับพวกเรากังฉินของคนพี่น้องที่เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยและนำประเทศชาติของเราไปสู่ความหายนะวอดวายใหญ่หลวงสูญเสียเงินไปเป็นล้านล้านด้วยการเจตนาทุจริตคดโกงของมันทั้งคู่ก็คือนายทักษิณชินวัตรและก็ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอาละ คนหนึ่งกาลีอีกคนหนึ่งกาลกินี หมายจับก็ออกมาคนโทษอย่างที่ผมนำภาพมาให้ดูนี้ ไอ้พวกที่มันรักใคร่ศรัทธามันก็ไม่มองพอเห็นคำสั่งคำตัดสินของศาลมันก็บอกว่าศาลลำเอียงมันไม่ฟังว่าศาลท่านชี้แจงเนี่ยอ่านคำพิพากษาให้ฟังเป็นเวลานับชั่วโมง ผมจำได้ดีเพราะผมพยายามนั่งฟังเป็นชั่วโมงครับ ซึ่งผมไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายแล้วแต่ผมรู้ชัดเจนถ่องแท้ว่า กังฉินทั้งคู่ ก็ยังมีคนปิดหูปิดตายังคิดว่ามันเป็นคนดี หลักฐานเนี่ยทั่วโลกท่วมหัวท่วมหูก็ไม่ยอมรับ นี่ก็เข้า ตรงกันกับ หลักอภิธรรมก็คือคนที่ชื่นชมคนชั่วนั้นน่ะมันก็มีเจตสิกฝ่ายชั่วเข้าไปประกอบ ดังนั้นจึงเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเราก็มาดูถึงว่ากระบวนการรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการได้รับรสหรือการสัมผัสทางร่างกายเนี่ย มันมีขั้นมีตอนผมจะไม่พูดถึงเรื่องละเอียดเพราะว่ามันค่อนข้างลึกซึ้ง คนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยศึกษาพุทธศาสนาจะไม่มีวันเข้าใจเอาแค่ ผิวๆก็พอนะครับ ก็คือว่า เรา คนทั่วไปเราคิดว่าเราเห็นด้วยตาแต่ไม่ใช่ครับการเห็นเราเห็นด้วยใจเห็นด้วยจิต การได้ยินคนทั่วไปคิดว่าเราได้ยินด้วยหู แต่ไม่ใช่ครับ เราได้ยินด้วยจิต ความรู้สึกเจ็บปวด เราคิดว่ารู้สึกที่ผิว แต่ไม่ใช่ครับ เรารู้สึกที่จิต นี่คือคำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมคนที่ยังไม่ตายกับคนที่ตาย จึงมีการรับรู้ตรงกันข้ามกัน คนที่ยังไม่ตายและมีร่างกายปกติ สามารถรับรู้ผ่านอายตนะที่มีอยู่ หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็คือมีทั้งรูปและนาม ส่วนคนที่ตายไม่มีใจ คือไม่มีนาม มีแต่รูป ดังนั้นถ้าเราเอาเข็มแทงคนเป็น คนเป็นก็จะสะดุ้งโหยง เพราะว่าเขามีการรับรู้ผ่านทางกายประสาท แต่ถ้าเราเอาคนตายไปเผาไฟจนไหม้ทั้งตัว เขาก็ไม่เจ็บปวด เพราะเขาไม่มีจิตที่จะรับรู้ ดังนั้นสรุปได้ว่า การที่คนคิดว่าเราได้ยิน เพราะเรามีหูนั้นไม่ใช่ เราได้ยินเพราะจิตได้ยิน ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบได้กับทุกเส้นทาง ก่อนที่จะเข้าเรื่อง ผมขออนุญาตเพิ่มเติมสักเล็กน้อย หลายท่านก็คงเคยอ่านสามก๊ก ในขณะที่กวนอูถูกลูกเกาทันพิษ ยิงมาที่ถูกแขน ลูกเกาทันก็คือธนูนั่นแหละ ลูกธนูอาบยาพิษ หมอหัวโต ตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ได้ถูกประหาร ก็มาดูบาดแผล ท่านก็บอกชัดเจนว่าบาดแผลเนี่ยฉกรรจ์เพราะว่ามียาพิษเข้าไปอยู่ในแผล การรักษาก็จะต้องกรีดเนื้อแล้วขูดยาพิษออกให้หมดจนถึงกระดูก ซึ่งจะเจ็บปวดมากคนธรรมดาจะไม่มีวันทนทานได้ อันนั้นเดี๋ยวขอให้กินยาที่ระงับปวดครับ เอาคงจะเป็น เป็นฝิ่นหรือเป็นอะไรล่ะ อันนี้เราไม่รู้แล้วล่ะครับ ท่านกูรูบอกว่าไม่ต้อง อยากทำอะไรทำ ไม่ต้องมาวางยาฉัน แล้วท่านก็ถอดเสื้อให้หมอโฮตูเนี่ย หมอโฮโตดูแลแผล ท่านก็เล่นหมากล้อมกับนายทหารอีกคนหนึ่ง ระหว่างนั้นหมอโฮโตเนี่ยไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน ก็กังวลใจว่าจะไหวเลอ มันไม่มีทางเลยนะ เพราะมันต้องขูดไปถึงกระดูกอะ ถ้าท่านใดเคยถูกบาดแผลอย่าว่าแต่ถึงกระดูกเลย แค่สักยาวสักเซนหนึ่งเนี่ย ก็ร้องโวยวายแล้ว ปรากฏว่าคนอูไม่สะทกสะท้าน หมอโฮโตกรีด ผิว ขูด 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 ท่านก็นั่งเล่นหมากล้อมไป เพราะอะไรครับ เพราะท่านกวนอูเนี่ยสามารถแยก จิต ออกจากกายได้ แยกนามออกจากรูปได้ ผมเรียนแล้วเมื่อกี้นี้ว่า ความเจ็บปวดมันเกิดที่จิต นี่ก็คือเหตุผลเดียวกัน ที่ทำไมพระหรือว่าท่านผู้ที่ปฏิบัติธรรม ทำสมาธิ ที่อยู่ในขั้นที่เจริญก้าวหน้า แม้จะเจ็บปวดด้วยโรคร้ายแรง เช่นโรคมะเร็ง หลายคนก็คงเคยได้ยินกรณีอย่างนี้ ท่านสามารถจะทำสมาธิ แล้วก็ความเจ็บปวดเนี่ยก็ไม่แสดงออก บางท่านก็มรณภาพไป ทั้งท่านที่อยู่ในท่าการนั่งสมาธิ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ท่านกวนอูคงจะไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอก แต่จิตใจท่านมีความเข้มแข็ง สามารถแยกจิต ออกจากกายได้ แยกนามออกจากรูปได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้ว มีกรณีหนึ่งนะครับ ผม ชอบศึกษาประวัติศาสตร์การสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรบที่มีชื่อเสียงและเก่งกาจ ยกตัวอย่างกรณีจักรพรรดินโปเลียน จักรพรรดินโปเลียนเนี่ยท่านสามารถจะแยกเรื่องต่างๆออก จากกันได้อย่างเด็ดขาด คือท่านทำเรื่องนี้ท่านจะไม่คิดถึงเรื่องนู้น ท่านทำเรื่องนู้น ท่านจะไม่คิดถึงเรื่องนั้น คือตัดเป็นส่วนๆ ซึ่งสิ่งนี้ต้องเหนือคนถึงจะทำได้ เพราะว่าเราทุกคนเราเกิดมีเรื่องกังวลใจ เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะผ่านไปหมดเลย เช่นว่า อยู่ที่ทำงาน มีปัญหาเรื่องการทำงาน กลับมาบ้านก็ยังเอามาคิดหงุดหงิด แตะหมูเตะหมา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านเข้าใจได้ดี แต่ท่านนโปเลียนไม่ใช่ นโปเลียนท่านเคยตรัสไว้กับนายทหารคนสนิท และมีการบันทึกไว้ ผมก็ไปอ่านประวัติศาสตร์ท่าน ท่านก็กล่าวลักษณะอย่างนี้นะครับ ท่านบอกว่าฉันสามารถจะแยกเรื่องออกมาเป็นส่วนๆ ถ้าฉันคิดถึงโยเซฟิน ฉันจะไม่คิดถึงการรบ ถ้าฉันคิดถึงการรบ ฉันจะไม่คิดถึงเรื่องกิน แล้ว จักรพรรดินโปเลียนเนี่ย เป็นที่เลื่องลือกันเลยว่า แม้การรบจะดำเนินไปขนาดหนักอย่างรุนแรงเนี่ย ท่านสามารถปลีกเวลามาทรงพระบรรทมได้ตลอดจนตั้งตั้งใจอย่างไรจะหลับเมื่อไหร่สามารถหลับได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญของนักรบ คือนักรบเนี่ยต้องกินง่ายนอนง่าย เพราะว่าเราต้องเก็บกำลังต้องพักผ่อนเอาไว้ ในขณะที่ ศึกวัตโลกที่ท่านปะทะกับ ลอร์ด เวลลิงตัน ในขั้นเริ่มต้นท่านรู้ดีว่าตอนนี้มันยังไม่ตัดสินการรบหรอก ต้องดำเนินกลยุทธ์ไปสักพักหนึ่ง เพื่อถนอมกำลังไว้ให้สดชื่นในเวลาที่คับขัน ท่านเมื่อเริ่มการรบในขั้นต้นแล้วท่านก็ส่งไปบรรทมในโรงนาใกล้ๆ นายทหารคนสนิทก็รู้เขาก็เฝ้าอยู่ข้างนอก แล้วท่านสามารถหลับได้สนิทเลย นี่คือการแยกเรื่องออกจากกัน คือท่านต้องมีสมาธิอย่างสูงที่สามารถจะตัดเรื่องนั้นตัดเรื่องนี้ไม่ให้ปะปนกันได้ ท่านผู้ชมครับ เนื้อหาจะมีอีกยาว ผมได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเมื่อนำไปตรวจทานก็ปรากฏว่าช่วงต่อจากนี้ไปเนี่ย มีปัญหาเรื่องเสียง เพราะว่า เกี่ยวข้องกับความบกพร่องของไมโครโฟน ผมจึงต้องทำต่อในครั้งหน้านะครับ จะมาทำช่วงนี้อีกทีหนึ่งก็ค่อนข้างจะ ค่ำมืดดึกดื่นแล้ว ก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เรื่องนี้ยังไม่จบครับ มีอีกหลายยกเพื่อจะชี้เห็นความสำคัญว่าเราจะต้องพิจารณาอย่างไร เพื่อจะเข้าใจ วิธีคิดของบุคคลต่างๆ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแต่มนุษย์หรอกครับ แม้แต่เดรัจฉาน เทวดา ก็ใช้ระบบวิธีคิดแบบเดียวกัน เพราะว่าล้วนอยู่ในกามภูมิด้วยกันทั้งสิ้น ท่านที่มีความสนใจในหัวข้อการเสวนากัลยาณมิตร ซึ่งเราจัดกันทุกวันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกา ก็ขอเรียนเชิญว่าวัน พรุ่งนี้พุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจัดการพูดคุยกันในเรื่องสนามรบสนามการการค้า โดยใช้แอปพลิเคชัน Cisco WebEx เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจครับ ท่านสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Cisco WebEx ได้ฟรี ผ่านทาง Play Store หรือในเว็บไซต์โดยใช้กับเครื่องตั้งโต๊ะก็ได้ครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็มีการสอนอยู่โดยทั่วไปใน YouTube ท่านหาศึกษาได้อย่างสะดวก และวันนี้ก็คงต้องขอ ยุติการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื้อหาที่ยังขาดตอนไป ในวันพรุ่งนี้จะนำเสนอต่อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาติดตามทางช่องนี้ และขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ